สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันหกสิบสี่ นะครับ ก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า อีกไม่นานนะครับโควิด สิบเก้า จะระบาด อีกระลอกหนึ่ง เนื่องจากว่าการบริหารจัดการของหน่วยงานของรัฐ นะครับ ที่เรามองเห็นตั้งแต่ เริ่มต้นมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับจนกระทั่งหน้ากากอนามัยนะครับขาดตลาด แล้วต่อมานะครับก็มีเรื่องของวัคซีน นะแล้วก็จะมาเรื่องของการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวที่มีการ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับในการทุจริตคอร์รัปชัน ที่มีการลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้ามายังประเทศไทย นะครับทางด้านสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีก็ดีหรือตามชายแดนต่างๆนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐได้รับผลประโยชน์นะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ไม่เคยมีข้าราชการคนไหนถูกลงโทษแต่อย่างใด จนกระทั่งวันนี้นะครับโควิด สิบเก้า ได้ระบาดไปทั่วนะครับ หลายๆแห่ง อย่างที่เป็นข่าวในขณะนี้ก็คือทองหล่อนะครับที่มีรัฐมนตรีมีหน่วยงานของรัฐนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจติดตามนักการเมือง เข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงและติดโควิด สิบเก้า กันเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำให้ นะครับแพร่กระจายไปหลายๆจังหวัดนะครับมากกว่าสิบกว่าจังหวัดในขณะนี้นะครับซึ่ง เป็นผลมาจากการบริหารจัดการของนะครับรัฐบาลและก็หน่วยงานของรัฐที่นะครับไม่มีความเด็ดขาดแล้วก็ไม่มีความที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการจริงอย่างที่เราได้มีการพูดคุยกัน นะครับโควิด สิบเก้า นะครับไม่มีทางที่จะหมดไปจากประเทศไทยได้ถ้าการบริหารจัดการของรัฐบาลยังเป็นแบบนี้ไม่มีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของคนที่เป็นข้าราชการที่กระทำผิดในการเรื่องของลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเถื่อนนะครับทางด้านจังหวัดกาญจนบุรีที่นำโดยฝ่ายปกครองบางคนนะครับที่นำเข้ามาหรือนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยอำนวยคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับตามจุดต่างๆดังนั้น พี่น้องประชาชนคนในประเทศก็ถือว่าซวยไปนะครับที่มีการบริหารจัดการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับสถานบันเทิงนะครับที่อโคจร นะครับบางแห่ง ที่มีพิตตรงพิตตี้นะครับนะออกมาแล้วก็มีเป็นห้องระดับ วี ไอ พี นะครับตามที่มีปรากฏตามสื่อมวลชนวันนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่า เจ้าของสถานที่ร้านอาหารประชาชนที่หาเช้ากินค่ำก็ต้องประสบปัญหานะครับตกเป็น ผู้ที่เรียกว่า เป็นเหยื่อเหมือนเดิมนะครับแก้ปัญหาง่ายๆคือ หนึ่ง ปิดสถานบริการ สอง นะครับกักตัว สิบสี่ วัน นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น มันคือการบริหารจัดการของหน่วยงานของรัฐหรือไม่ นะครับที่ ปล่อยให้โควิด สิบเก้า นะครับระบาดแบบนี้ในช่วงนี้ นะ แล้วผมถามว่านี่ขนาดยังไม่มีการเปิดประเทศ นะครับโควิด สิบเก้า ยังระบาดอย่างหนัก และได้มีการเปิดประเทศและโควิด สิบเก้า เป็นแบบนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ เราจะปล่อยให้การจัดการบริหารจัดการของหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้หรือ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ยังไม่เห็นมีหน่วยงานของรัฐ บริหารหรือรัฐมนตรีคนใด นะครับที่ติดโควิดมาจากสถานบันเทิง นะครับ ออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดนะดังนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศต้อง รับกรรมกันไปนะครับเพราะว่าการบริหารจัดการหน่วยงานของรัฐเนี่ยเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับถือว่าล้มเหลวแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนผมเชื่อว่าหลังสงกรานต์นะครับเป็นต้นไปเนี่ยก็สถานการณ์ก็จะเลวร้ายลงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเชื้อครั้งนี้แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ มี ทุกสถาน ที่แล้วก็มีทั้ง ทางบันเทิงดารานักการเมืองนะครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับก็ติด กันอย่าง นะครับจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นหากวันนี้ยังปล่อยให้มีการลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้ามายังปล่อยให้มีการนะครับระดับ วี ไอ พี นะโดยเฉพาะพริตตี้ที่ไม่มีการคัดกรองนะว่ามีการติดเชื้อมาหรือไม่แล้วก็มีระดับรัฐมนตรีมีทั้งระดับนักการเมืองระดับสสตำรวจติดตามนะครับเข้าไปดูแลนะในที่อโคจรแบบนี้พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่ากรรมจะตกกับคนไทยในประเทศไทยอย่างไรดังนั้นวันนี้นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับเท่านี้นะครับสวัสดีครับ